สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะ ราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะ ครึ่งเดือนแรกของมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ สถานการณ์รักนะคะ ตัวของคุณนะคะ Four of Cups คนของคุณนะคะ The Devil สถานการณ์ความสัมพันธ์ปัจจุบันนะ The Hermit นะคะ แล้วก็แนวโน้มความสัมพันธ์นะ Ace of Swords นะ ตอนนี้หมอว่าคุณนะคะ สถานการณ์แบบมันเหมือนเหมือนเซ็งอะนะคะเหมือนเบื่อ เบื่อที่จะต้องรอไม่พอใจกับนะ คนที่คุณนึกถึงนะคะที่คุณรู้สึกนะคนของคุณเนี่ยที่ยังอยู่ในใจคุณนะคะไม่เป็นไปยังใจไม่ได้ยังใจนะรอนานและไม่ติดต่อไม่ส่งข้อความข่าวสาร ไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์นะการกระทำเราก็ทำอะไรไม่ได้ทำไมฉันถึงต้องอยู่ตรงเนี้ยนะคะต้องรอคอยคนเนี้ยนะอยากจะมีความสุขก็เหมือนมีความสุขไม่ได้สุดนะคะเฝ้ารอนะครั้งแล้วครั้งเล่าเมื่อไรคุณก็รู้สึกเหมือนเซ็งหรือเบื่ออารมณ์ความรู้สึกตัวเองเหมือนกันแหละนะมันเหมือนว่าบางทีมันเหมือนจะรู้คำตอบแล้วเราว่า เราไม่ควรรอไม่ควรรู้สึกนะคะหรือไม่ได้ควรหวัง ก็เราอยู่ในความโสดเราก็ควรให้ตัวเองมีความสุขสิเราก็ควรอนุญาตให้ตัวเองมีความสุขทำไมเราต้องมานั่งเบื่อนั่งเซ็งกับเรื่องเก่าเรื่องเดิมนะคะมันเหมือนวิบากกรรมเนี่ยในความรู้สึกของคุณเนี่ยที่ต้องนึกถึงคนคนนี้แล้วคุณก็เฝ้ารออะไรสิ่งนี้นะคะหมอเห็นสิ่งนั้นนะคะชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์คนของคุณนะคะ The Devil เนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่น่าจะไม่ดีทีเดียวแหละนะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์หรือมีคนเข้าหาเขาเยอะเขามีสิทธิ์เลือกเขามีตัวเลือกเขามีทางเลือก แล้วก็สถานการณ์ความสัมพันธ์อึดอัดความสัมพันธ์เป็นซ้อนได้ความสัมพันธ์รักสามเศร้าเราสองสามคนได้หมดเลยนะคะไม่เป็นไปยังใจเขาเคยทำให้คุณเสียใจนะคะแต่คุณก็ยังไม่สามารถลืมเอาคนคนนี้ออกได้นะคะเช่นเขาทำให้เราน้อยใจเขาทำให้เราเจ็บปวดเสียใจเขาทำให้เรารู้สึกมี passion เขาทำให้เรารู้สึกเหมือนว่ามีความต้องการเขาและเขาก็ทำให้เราเจ็บปวดนะคะไม่เป็นอย่างใจนะทำร้ายจิตใจเราอะไรสิ่งนี้ได้หมดเลยนะคะมีตัวเลือกหรือมีทางเลือกก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะหรือความสัมพันธ์ที่ปิดบังซ่อนเร้นเขาไม่สนใจเรานะไม่โทรหาเราไม่ขยับในความสัมพันธ์ได้ด้วยนะความสัมพันธ์นะคะขยายขึ้นนะคะสถานการณ์นะคะไพ่ Hermit นะคุณบอกว่า ตอนนี้นะอยู่ในโหมดเงียบเหงานะอยู่ในที่ของใครของมันนะเขาก็อยู่ในโหมดของเขาเองนะคุณคิดพินิจพิเคราะห์เรื่องนี้นะคะเวลาคุณอยู่คนเดียวเนี่ยคุณก็คิดว่าเออความสัมพันธ์เนี้ยมันจะมีโอกาสที่จะกลับมาติดต่อสื่อสารไหมมีโอกาสที่แบบว่าเขาจะโทรหาเราไหมมีโอกาสที่จะกลับมาร่วมงานกันไหมนะมีโอกาสที่จะมา บอกแสดงออกความรู้สึกไหมหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะการให้และได้รับเนี่ยนะมันจะเท่าเทียมไหมอะไรสิ่งเนี้ยนะคะเขายังอยากต้องการที่จะโทรหาเราไหมเขายังอยากต้องการที่จะคุยกับเราไหมหรือเขาเห็นว่าเราอะสำคัญอยู่ไหมในความสัมพันธ์เนี้ยนะคุณก็คิด นะคิด ทบทวนไต่ตองใครควรคิดละเอียดนะยิบย่อยอะไรเลยนะ เวลาที่เราเหมือนอยากจะตัดใจแต่เราก็คิดในมุมเหงาๆที่เราอยู่คนเดียวเนี่ยนะคะ มันเป็นลักษณะเหมือนว่ายิ่งคิดภาพของคนคนนี้ยิ่งมีความสำคัญยิ่งขยายใหญ่นะคะบางทีเขาอาจจะเป็นแค่คนร่วมงานคนรู้จักหรือคนที่รู้จักในอดีตนะแต่สิ่งนี้มันอาจจะหายไปเงียบไปนานแล้วแต่เรามัวแต่คิดถึงหรือกังวลหรืออะไรสิ่งนี้นะคะมันก็เลยเหมือนเราอะไปให้ค่าสิ่งที่มันกำลังเป็นไปไม่ได้นะคะหมอเห็นสิ่งนั้นนะคะชาวสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ เอาละสถานการณ์แนวโน้มนะคะในอนาคตนะ Ace of Swords นะคะ Ace of Swords นะคะมันพูดถึงการใช้เหตุผลนะคะการตัดใครบางคนออกไปนะคะพลังงาน Devil เนี่ยมันจะตัดยากนิดนึงนะคะเพราะว่าบางทีเนี่ยตัวคุณเองอาจจะ มีวัยในช่วงหนึ่งแล้วที่เราอ่ะไม่สามารถนะคะหรือว่าคนอื่นเขาอาจจะมองเห็นเราว่าเราคงไม่ได้โสดหรอกเพราะเราผ่านวัยที่คิดว่าโสดไปนานแล้วเราไม่มีตัวเลือกเราไม่มีทางเลือกเรารักคนยากนะคะเราเปิดโอกาสไม่ได้เปิดโอกาสใครเข้ามาในชีวิตแล้วก็ใครเข้ามาหาเรายากด้วยวัยของเราหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ผ่านวัย วัยรุ่นไปแล้ววัยสาวตอนปลายไปแล้วอะไรสิ่งนี้นะคะมันก็เลยทำให้เราเนี่ยเฝ้าคิดถึงคนเก่าๆนะคะคนที่อยู่ในความทรงจำของเราคนที่ความสัมพันธ์ไม่รู้จะไปได้ไม่ได้เขาเงียบหายไป เราก็มานั่งพินิจพิเคราะห์พิจารณานะคะมานั่งหาเหตุผลว่าทำไมอะไรยังไงทำไมเขาถึงเป็นสิ่งนี้ทำไมเขาเป็นแบบนี้แบบนี้อะไรแบบนี้นะคะ บางทีสถานการณ์เนี้ยคุณรู้จักกับเขาแบบร่วมงานผ่านงานนะคะแต่คนคนนี้นะคะอาจจะมีความรู้สึกที่ทำให้คุณนะนะออกมาจากพื้นที่ safe zone ที่อาจจะไม่เปิดใจนะคะคุณก็เลยเปิดใจคุณคิดว่าเออเจอคนคนนี้แหละเหมือนคนที่รอคอยมานานแสนนานและเราก็รู้สึกว่าเหมือนเป็นคนที่ใช่นะแต่ทีนี้คนนี้ไม่ได้เป็นไปอย่างที่เราคิดนะไม่ได้กระทำอะไรบางสิ่งบางอย่างคุณก็เลยรู้สึกเหมือนเบื่อหน่ายแล้วก็เอาความเชื่อหรือความยึดเนี้ยไปยึดกับคนคนหนึ่งไว้นะคะบางคนนะคะมันไม่ได้เป็นสถานการณ์นะมันเป็นเหตุการณ์ในความทรงจำของเราที่คุณยังเอามานึกอยู่ในทุกวันนี้นะคะ ไพ่บอกว่าใช้เหตุและผลนะคะให้ชัดเจนว่าทุกวันนี้ ที่เรากำลังรู้สึกเศร้าหงอยเหงา อาจจะเป็นเพราะเราไม่ได้มีใครคุยนะคะไม่ได้มีใครคุยนะ ใหม่ๆ เราก็เลยรู้สึกเหมือนว่าเราจะไม่อยากจะดึงพลังงานของความเศร้าเสียใจมา เราควรตัดสิ่งนี้ออกไปนะคะเพื่อให้เราทำไมคะเอาความรู้สึกของเราเนี่ยกลับมาสดใสนะสดชื่นเบิกบานของเรา สิ่งเนี้ยมันเป็นสิ่งเก่าไปแล้ว หรือคนเนี้ยเคยรู้จักในสมัยเรียนรู้สึกรู้จักสมัยในอดีตนะคะมันเป็นความรักแบบเด็กๆ ความรักอารมณ์แบบเด็กๆอันนี้แหละ ให้เรามองให้ชัดว่ามันก็เลยทำให้เรายังเหงาหรือยังเศร้าหรือยังเสียใจอยู่นะคะ หรือเราคาดหวังว่าคนเนี้ยถ้าคนเนี้ยโทรหาเรากลับมาพูดคุยกับเราหรือชัดเจนกับเรา เราก็จะไม่เศร้าหรือเสียใจอะไรบางสิ่งบางอย่างนะ มองแบบให้ชัดๆนะคะ เพราะบางทีเราอยากให้ใครบางคนหรือคนคนนั้นน่ะทำอะไรทำอะไรตามใจที่เราต้องการในความสัมพันธ์ หรือถ้าเขาทำสิ่งเนี้ย ฉันถึงจะรู้สึกโอเค หรืออะไรสิ่งนี้นะคะ มันจะไม่ได้เป็นสิ่งนั้นให้คุณพิจารณานะคะ เอาละค่ะ น่าจะประมาณนี้นะคะ ราศีสิงห์ลัคนาสิงห์อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ